สวัสดีค่ะสร้อยแสงดาวมาแล้วนะคะ เชคสเปียร์เคยกล่าวไว้ว่า ฉันร้องไห้เมื่อฉันไม่มีรองเท้า แต่ฉันหยุดร้องไห้เมื่อฉันเห็นชายไม่มีขา ชีวิตเต็มไปด้วยพร บางครั้งเราก็ไม่เห็นคุณค่าของมัน แหม ดีงามพระรามแปดมากเลยนะคะ ดาวได้ไปดูคลิปของคัลแลนพี่จองน้องแดนนะคะ ได้ไปเที่ยวภูเก็ตไปทริปที่ไปนั่งเรือย้อนแล้วก็ไปดำน้ำดูปลาดูปะการัง แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกทะเลนะคะ และมีอยู่ช็อตหนึ่งที่คัลแลนพี่จองน้องแดนเนี่ยนะคะกำลังถ่ายคลิปกันอยู่แล้วกล้องน่ะมันหงายไปดูท้องฟ้านะคะ แล้วคัลแลนก็หยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็แบบ กล้องที่คัลแลนถืออยู่เนี่ยที่แบบได้ถ่ายคลิปกล้องคงมีความสุขนะกล้องคงมีความสุขที่อะไรที่กล้องตัวเนี้ยที่เขาใช้ถ่ายเวลาที่เขาไปทำคลิปต่างๆนะคะ เขาจะเห็นความสวยงามอ่ะของที่ต่างๆมาว่าเขาบอกว่ากล้องเนี้ยก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกทะเลไปพร้อมกับพวกเขาอะไรประมาณแบบนี้นะคะเขาคิดว่ากล้องคงมีความสุขมาก ใจฟูเนาะคัลแลนของเรา ใครที่ไม่รู้จักคัลแลนพี่จองก็ต้องไปติดตามดูนะคะใน TikTok เยอะแยะเลยนะคะ พี่แดนก็น่ารักเคอร์บี้ก็น่ารักนะคะกลับมาที่ประโยคตรงนี้ว่าที่เขาบอกว่าที่เชคสเปียร์บอกว่า ฉันร้องไห้เมื่อฉันไม่มีรองเท้าแต่ฉันหยุดร้องไห้เมื่อฉันเห็นชายไม่มีขา ชีวิตของเราเต็มไปด้วยพรบางครั้งเราก็มองไม่เห็นมันมองไม่เห็นคุณค่าของมัน เนี่ยแหละที่สำคัญก็คือ ที่ยกประโยคที่คัลแลนเขาหยิบกล้องขึ้นมาเพราะว่าคัลแลนเขาเห็นคุณค่าของ กล้องที่เขาใช้ถ่ายอ่ะทุกคลิปของเขาแล้วเขารู้สึกว่า กล้องคงมีความสุขเนาะ เป็นมุมที่น่ารักมากๆเลยที่ เหมือนมือถือของสร้อยแสงดาวเนี่ย เขาได้เก็บบรรยากาศทุกบรรยากาศที่สร้อยแสงดาวไม่สามารถที่จะจดจำรายละเอียดได้ครบหมดไว้ในมือถือของเขาและสร้อยแสงดาวก็ไม่ได้คิดถึงเขาเลยไม่ได้คิดว่าเขาแบบ ความรู้สึกเขาจะมีแต่จริงๆมันมีความรู้สึก ที่มันเป็นจิตวิญญาณของเราใส่ลงไปนี้ความรู้สึกของเรานะเป็นจิตวิญญาณของเราเพราะว่าอะไรมือถือเนี่ยเราไปยึดโยงเอาไว้ นะคะว่ามันเป็นมือถือของเรา ถูกต้องไหมเหมือนกล้องของคัลแลนกล้องของคัลแลนเพราะฉะนั้น มือถือเนี่ยเป็นของของเราเขาก็จะมีจิตวิญญาณของเราที่มันเป็นความรู้สึกเวลาที่เราใช้โทร <laughs> ใช้เล่นโซเชียลแล้วก็ใช้ดูรูปที่เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเรารู้สึก ถ้าเราเห็นคุณค่า ของสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วเราถนอมเขารักษาเขา กลัวเขาแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาเปื้อนนะเดี๋ยวเขาจะพังค่ะวางนู่นวางนี่เดี๋ยวเชื้อโรคจะมานู่นนี่นั่นเราใส่ใจในสิ่งที่เรามีอยู่เราดูแลเขาอยากรักษาเขาไว้อย่างดีนี่คือการเห็นคุณค่าของเขาของสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น บ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะรถราที่ทำงานของเรานะคะงานที่เรามีอยู่งานที่เราทำอยู่เสื้อผ้าสร้อยของเรานะคะหรือร่างกายของเราถ้าเราเห็นคุณค่า ของสิ่งที่เรามีอยู่อารมณ์ตรงนี้มันเป็น energy ไงเป็นพลังงานเพราะว่าอารมณ์ตรงนี้มันจะถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของเราในจิตวิญญาณของเราเนี่ยแหละค่ะมันเป็น energy เพราะว่า ห้วง อวกาศเนี่ยอนันตจักรวาลของเราเต็มไปด้วยการสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่ ความรู้สึกของเราก็คือคลื่นความถี่ถ้าเรามีห้วงอารมณ์ของการระลึกรู้คุณของสิ่งที่เรามีเราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี เปรียบได้ดังกับที่เชคสเปียร์บอกว่า ฉันร้องไห้เมื่อฉันไม่มีรองเท้าแต่ฉันหยุดร้องไห้เมื่อฉันเห็นชายไม่มีขานั่นไงเราจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีก็แต่เมื่อเราไปเห็นว่าคนอื่นเขาลำบากกว่าเรานะ เขาแย่ยิ่งกว่าเรานะเราจะรอให้ถึงวันนั้นไม่ได้ เราต้องเห็นมันเลยเห็นในตอนนี้เลยนะคะไม่จำเป็นที่ต้องไปมองเห็นถึงคนที่คนอื่นเขาขาดแต่เราเห็นก่อนเลยแต่บางครั้งนะคะถ้าเราไปเห็นคนที่เขาแบบ เขายังไม่มีเหมือนที่เรามีเลยนะมันก็ดีนะทำให้เราคิดได้แล้วเราก็กลับมาระลึกรู้คุณการระลึกรู้คุณในสิ่งที่เรามีอยู่ มันเป็นห้วงอารมณ์ที่ จะอะไรไปดึงดูด นะคะที่เป็นคลื่นความถี่ที่มันดีที่มันตรงกัน ยกตัวอย่างเช่น คนเราจะโชคดีได้จะมีโชคมีลาภได้ก็ต้องเป็นคนที่อารมณ์ดี อารมณ์บวก นะคะ ระลึกรู้คุณในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะคะอยากมีรถใหม่แต่แบบ นะดูถูกรถของตัวเองไอ้รถคันนี้มันรถสังอะไรนะสังเครสังอะไรสักอย่าง ที่รถมันแบบใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยรถไม่ดีอย่างนั้นถ้าเราไม่เห็นคุณค่า รถคันนี้ที่เราใช้งานมันอยู่ทุกๆวันเนี่ยแล้วเราอยากได้รถใหม่ มันก็ไม่ได้นะ มันก็ไม่ได้เราต้องเห็นคุณค่าของรถคันนี้คันเก่าที่เราใช้อยู่ผุพังยังไงมันก็พาเราไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัยพาเราไปทำงานนะคะพาเราไปท่องเที่ยว นะคะฉะนั้นถ้าเราเห็นคุณค่าของรถคันนี้อยู่ที่เรามีอยู่รถคันเก่าๆคันนี้ รถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพลังงานที่มีจิตวิญญาณของเราอยู่ energy ของเราอยู่ที่เราเห็นคุณค่าการสั่นสะเทือนความถี่ตรงนี้ ไปนำพาสิ่งที่ดีงามคือรถคันใหม่เข้ามาในชีวิตของเราไง นั่นแหละค่ะที่สร้อยแสงดาวอยากจะมาบอกทุกคนว่าเหมือนคันแลนเลยคันแลนเห็นคุณค่ากล้องอันนี้แล้วก็คันแลนก็ยังมีความน่ารักตรงที่ว่า กล้องเนี่ยคงมีความสุขที่ได้เห็นบรรยากาศดีๆพระอาทิตย์ตกทะเลนั่นไง นั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาโอ้โหอากาศดีจังเลยพระอาทิตย์สวยจังเลย หรือแม้ ตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยที่สร้อยแสงดาวกำลังทำคลิปอยู่เนี่ยค่ำคืนเนี้ยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าโอ้นะ ดวงดาวสวยจังเลยฟ้าโปร่งจังเลยหรือมีความรู้สึก ดีจังเลยที่เรายังอยู่ในช่วงเวลานี้ อยู่กับตัวเองที่ มีความรู้สึกดีๆแล้วมาเจอคลิปดีๆอย่างนี้ <laughs> ดีไหมคะถ้าเราเริ่มเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรามีสิ่งที่ เรารู้สึกมันจะเป็นคลื่นความถี่ที่คอยนำพาสิ่งดีๆมาให้สู่ตัวเรา แต่ถ้าอะไรที่มันโชคร้ายก็ต้องไปสำรวจของตัวเองว่าเรามีคลื่นความถี่ที่เป็นผิดปกติไหม ที่กำลังจิตใจที่เศร้าหมองอยู่หรือเปล่ามีความเครียดความกังวลอะไรไหมมีความกลัวอะไรไหมมีความโกรธความเกลียดอะไรอยู่ไหมต้องสำรวจให้ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมันจะเป็นพลังงานเป็น energy ที่ ไปจูนเข้าหาคลื่น <laughs> นะคะที่จะมานำพาสิ่งที่ ให้เรา อาจจะเจ็บป่วยก่อนเลยก็ได้เพราะว่าความเครียด จะทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายนี่ก็ ลองไปสำรวจนะคะว่า เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอะไรกันบ้างนะก็ฝากนะคะไปติดตามคัลแลนด้วยพี่จองด้วยน้องแดนด้วยเคอร์บี้ด้วย <laughs> เป็นอะไรที่หัวใจฟูมากเลยนะคะดีงามมากๆเป็นอะไรที่แบบเป็นความน่ารักของการใช้ภาษาที่เป็นภาษาที่เหมือนเด็กๆเขาใช้กันอะตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีความรู้สึกเพลินๆสบายๆไม่เครียดดีนะคะก็ ฝากไว้กับตรงนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตแล้วก็ได้ตระหนักรู้คุณในสิ่งที่ตัวเองมีด้วยนะคะขอให้โชคดีขอให้มีความสุขค่ะขอบคุณมากค่ะไปละบ๊ายบาย